ส่งมอบรถกันอีกแล้วนะฮะกับวันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอหนองแคนะครับสระบุรีกับวัยรุ่นที่ลองยื่นดูครับ ผ่านถึงเอาไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่พอดีลูกค้าจัดผ่านครับกับรุ่น4ประตู LDA นะฮะกับเคสนี้ วัยรุ่น หนองแคนะครับคอยติดตามชมได้เลยครับกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตาม โปรโมชั่นนะครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับทาง channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับ กับวันนี้ก็คือการส่งมอบรถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับลูกค้าเคสนี้อยู่ สระบุรีครับอำเภอหนองแคนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเดินทางมารับรถคันนี้ที่โชว์รูมนะครับวันนี้ ไม่ได้ไปส่งมอบนะครับสำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ว่าลูกค้า ดูผมมาทางช่องทาง YouTube นะครับดูแล้ว อยากได้รถก็เลยโทรสอบถามพูดคุยกันนะครับว่ามีความเป็นไปได้ไหมสำหรับการซื้อรถคันนี้ ผมก็ลองดูรายละเอียดทั้งหมดแล้ว ก็ลองให้ลูกค้ายื่นเอกสารดูนะครับ แล้วพอดียื่นเสร็จแล้วลูกค้ารายได้ชัดเจนนะครับไฟแนนซ์อนุมัติให้ภายใน ระยะเวลาแค่2วันเองนะสำหรับเคสนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ผ่านง่ายนะครับ ผมมันเคสนี้คือไฟแนนซ์ ส่งใบอนุมัติมาให้ได้เลยนะฮะก็คือเซ็นเมื่อวานอย่างเซ็นเมื่อวานวันนี้ก็ผ่านแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ไปดูกันฮะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศให้ชมแล้วก็พูดคุยให้เขาหน่อยยืนยันว่าโปรโมชั่นที่ผมบอกไป ได้จริงหรือไม่จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้นะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับก็รุ่น4ประตู LDA อีกแล้วนะฮะรุ่นนี้คือรุ่นที่ขายดีมากนะครับของเดือนนี้กับคันนี้ก็คือสีขาวนะครับ คันนี้ลูกค้าเดินทางมาจาก สระบุรีนะฮะ นี่คันนี้ก็คือใส่ล้อ RE 30นะครับอันนี้คือเป็นล้อยอดฮิตของเดือนนี้เลยนะครับ เนี่ยรัดด้วยยาง255 50นะครับคันนี้ กดหน้าลงมา1นิ้วนะฮะ ส่วนด้านล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับ255 50นะครับคันนี้ นี่ฮะคันนี้กดหลังลงมา2นิ้วนะครับ นี่คือมิติของรถคันนี้ฮะ ผมถ่ายให้ชมนะฮะ สเต็ปแบบนี้ก็คือลูกค้าใช้งาน ขับสบายครับขับนิ่มไม่กระแทกนะครับแบบนี้ อยู่ที่ความชอบครับเพราะว่ารถคันนี้ลูกค้าได้ออกแบบดีไซน์เองทั้งหมดนะฮะผมมีหน้าที่ก็คือแค่ นำข้อมูลที่ลูกค้าส่งมาให้แล้วก็ ตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็เดี๋ยวรอลูกค้าเคสนี้เดินทางมาจากสระบุรีนะฮะแถวหนองแคนะฮะ นี่คือภายในของรถคันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เห็นก็คืออุปกรณ์ ตามเงื่อนไขที่คุยกันนะครับดิฟฟี่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นกระบะ liner นะครับ คันนี้มีวัดบูทให้นี่ฮะ ส่วนด้านท้ายครับชุดใหญ่ ก็เช่นเคยครับถอด ค้ำหลบป้ายนะครับ แล้วก็มีข้อซิ่งนะฮะคันนี้ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมาแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมอีกทีนะครับตอนนี้ผมอยู่กับลูกค้าแล้วนะฮะลูกค้าทำเอกสารหมดแล้วตอนนี้ผมนั่งอธิบายการใช้รถกับ น้องคนนี้นะฮะเจ้าของรถก็คือรถคันแรก
ครับรถคันแรก
ขับได้นะ
ขับได้ครับ
ขับได้เนาะ โอเคก็คือเคสนี้ก็คือลูกค้าทำงานอยู่แถวหนองแค สระบุรี
ใช่ครับ
นะครับก็คือเป็นรถคันแรกด้วย
รถคันแรกเลย
เนาะ ตัดสินใจยากไหม
ก็ไม่ยากครับแบบก็ดูคลิปมา
ก็คือดูของผมใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือชอบอยู่แล้ว ISUZU
ชอบครับ
แต่แค่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนตรงไงแค่นั้นเอง แล้วที่คิดยังไงคือเข้ามาดูแล้วทำเรื่องไม่กลัวครับมันอยู่ไกลกันนะ นี่ ต้องถามนะผมต้องถามก่อนเลยเพราะเรายังไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยกลัวไหม
ก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับเพราะไม่ได้วางเงินจองก่อน
อ๋อไม่ได้วางเงินจองก่อนอันนี้คือข้อดีฮะที่ไม่ได้วางเงินจองเพราะทุกเคสลูกค้าผมที่เขาไม่กลัวเพราะว่า เราไม่ต้องวางเงินจอง
ครับ
เราลองยื่นดูไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านค่อยว่าอีกทีผ่านก็ เอาไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะความเสี่ยงมันไม่เกิดอยู่แล้ว
ครับ
แล้ว
แล้วอีกอย่างก็ใน YouTube ก็มีคลิปรถออกเยอะมากครับ
อ๋อคลิปที่ผมรันไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็อันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งเป็น
แบบมีอัปเดตตลอด
ใช่เป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งที่ ไม่รู้ว่าโปรโมชั่นดีไม่ดีไม่รู้ว่าคุณต้องมีส่งมอบ
ครับ
ถ้าโปรโมชั่นดีไม่มีส่งมันไม่ใช่ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคส ที่ลูกค้าไว้วางใจแหละเดินทางมาวันนี้โหเช้ามากเลย ลูกค้าไลน์มาตั้งแต่ยังไม่7 โมง <laughs> เดินทางมารับรถนะครับก็วันนี้มีภารกิจอีกหลายที่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้ายืนยันเนาะว่า โปรโมชั่นเคสนี้ดาว 15%
ครับผม
นะครับ 69,000 จบจริง
จบครับ
จบจริงก็ไม่มีอะไรนะฮะเคสนี้ซื้อกัน2คนกับแฟน
สองคนกับแฟนครับ
แค่นั้นนะฮะก็คือจบเลยนะครับดาว 15% อยู่
ครับ
ที่ไหนก็ซื้อได้เนาะพูดถึงเนาะอยู่ที่ว่าเราพร้อมหรือเปล่า
ครับ
นะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะฮะใช้รถใช้อะไรก็ ร่ำรวยๆแหละเผื่อก็จะกลับมาซื้อพี่
ครับผม
นะครับหรือมีเพื่อนอะไรก็แนะนำให้ผมหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ เดินทางก็นี่ฮะมีเทคโนโลยีมีเชื่อมต่อมีแผนที่อะไรก็สบายหล่อด้วยรถคันนี้
ครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะฮะกับลูกค้าที่เดินทางมาจากอำเภอหนองแคสระบุรีนะครับเป็นหนึ่งเคสที่ลูกค้าบอกว่า ผมยังไม่ นี้เลยว่าจัดผ่านได้ยังไงนะฮะเพราะว่าเคสนี้คือเนื่องด้วยรายได้ของเขาก้ำกึ่งมากครับกับการที่จะจัดไฟแนนซ์ผ่านนะครับแต่ก็ผ่านตามเงื่อนไขนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าบอกว่าไม่กลัวเลยเพราะว่าดูผมมาเยอะฮะ ติดตามในช่อง YouTube ดู ผมอัปเดตเกือบทุกวันนะฮะกดกระดิ่งแล้วก็คือจะเด้งก็คือแจ้งเตือนนะลูกค้าเลยเกิดความมั่นใจฮะนี่ฮะเสียงท่อ ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้นะครับทั้งทางช่องทางที่สามารถติดต่อได้มีหลากหลายนะครับ แล้วก็ คอนเทนต์ใหม่ๆการ ไปส่งรถอะไรด้วยถ้าลูกท่านใดอยากแนะนำก็แนะนำมาได้เลยว่าอยากให้ผมทำแบบไหนยังไงนะครับ สำหรับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคันนี้เดี๋ยวคลิปคันนี้ก็จะรันต่อให้นะฮะคันนี้ก็เดี๋ยวไปส่งมอบต่อเนื่องเลยนะครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ในช่อง YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ EP หน้านะครับ คันต่อไป EP นี้นะฮะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ